เออ <laughs> ตกใจ มาเด้อขวัญเอ้ยล่ะตกใจ ก็เฮ็ดแห้งเนาะก็เจ็บปากกูตลอด
ของแม่
ตกใจหมดเลยมาเด้อขวัญเอ้ย
มัน เราไม่
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญนี่หล่ะอยู่ไสเนาะ
รีบของแม่เดียวกับ
ขวัญนี่หล่ะอยู่ไสอยู่ทงอยู่ทา
แล้วเวลาในการทำมันแค่ชั่วโมงเดียว
อยู่ไฮหัวไฮไปนะกลับขึ้นมาหายหล่ะเด้อ
มันต้องรอ ก็เลยบอกว่าทำก่อนเด้อ
มากรุงเทพเด้อ
เดี๋ยวเตรียมไปขอนแก่น เกาหลีพอดี
เป่าผมให้แน่ คุย ยายเป่าผมก็เด้อยายสระผม
ประมาณได้แล้วก็แต่มันคือออกมา
เอาเป่า เออเป่าผมให้ก็เด้อพะนะพี่น้อง เอาเป่าเป่าเป่าให้ข่อยแน่
อืม
เป่าผมให้หน่อย ได้ไหม เปิดไหม เปิดตรงนี้
รุ่นใหม่เลย
เป่า
กระเป๋าแม่เหรอ
ได้
เป็นไฟ
ไม่ใช่ ไม่เป็นของแม่ของผู้ใด ลาให้แม่ไปน้ำเขาเนี่ย แอนอรดี บอย นะ โอ้ไม่ให้พวกแม่ไปด้วยไหมหรือว่ายังไง โอเค
กูซี
โอเค
มันอ่านว่าเกียหรือว่ากูซี กูซี
ลืมโหดสิบลืมโหดสิบ
บ่ไป
โอ้ไม่ได้ไป
บ่ไปห้องออกไปก่อนแล้ว
แต่ว่าแอนเข้าห้องน้ำอยู่บ่อยบ้าน เห็นเพิ่นว่าแม่บ่หรือล่ะแม่ว่าซั่น ก็เลย จังซั่นล่ะ
กระลูก
No
บ่ไป
เออบอกไปเออหมูเธอไปขั้นเดียวได้จวบ เหมือนกันบอก
หรือ
เออ
จีออกไปก่อนไม่ได้คำ
จะเอาแต่ชุดหลุดดู
รถติดอันนี้
รถจะขั้น เจ้าเรื่องขาวจ้ะ
เปลี่ยนแล้ว
ไปพายเบิ่งอีหยังพี่น้อง
ไปสุดล่างก่อน
เฮ้ยโอ้สูงอะนะ
เขาใส่มือเป็น
เฮ้ย ปาดพี่น้อง เนี่ย เปิดคือสูงแท้เอา ปาด ปื๊บนี่มีครูหน่อยวะ
นี่แหละเนาะ
ที่
คอยว่าสิซื้อมาให้เจ้าก็มีแฟนผู้ละกูหมายถึงว่าบ่แม่นรุ่นนี้แต่ว่ามันหังบ่ฮู้เบอร์เกิด
เนาะ เออถ้าว่าสูงสิเห็นบ่ เกือบกระเทยพี่น้อง พ่น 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 พ่นน่ะ เอ้ยขับเป็นบ่เนาะเนาะ เอ้ย ซีขอไข่ถอฐาน6873กรุงเทพมหานคร ฮะ ผมว่าเขาถือไปแล้ว
ไปก้อนเจ็ด
ลูกไปก่อน
ว่าบ่ได้ไป
สตาร์ทแล้วทีนี่
อ่านแล้ว
นั่งงงรถกัน แม่ ปาดเธอ เอ้ยนั่งก่อนเถอะเว้ยเจิมก่อนกันหมูกันเด้อ พี่น้องเอ้ย ปาด อาจจะใช้ เป็นหายแท้ ดู นี่เอาบ่มีอย่างหลายอย่างตัวเดียว รถคันนี้ไหม เอาเบาะมันคือเป็นสิ เบาะมันคือห่าง โอ้ย ถ้าว่ากวางที่จะละข้างในไหม ให้หมอนสองหน่วยนี่นะ โอ้มันเปิดอันนี้ได้ตัวนี่ เปิดอีดีเปิดทุนได้ เฮ้ย นั่งให้โศกให้มันลูกก่อนพี่น้องเอ้ย ไปลงปากซอยนี่แหละ ขึ้นเถาะโซเฟอร์ก็ได้ เฮ้ยเบิ่งโซเฟอร์รอคนรอข่อยมาแล้ว ต้องใส่แว่นเนี่ย
เฮ้ยรถตาแดง
<laughs> เป็นโรคตาแดงพี่น้อง เป็นรุ่นโมได้เนี่ยเขาเป็นเศร้าเบิดแล้ว ที่แรกเพิ่นก็ว่า เพิ่นสิรอด
ก็ว่ามันสิรอดอีหลี
เพลงจริง เพลง
มันจอเลย
โอ้ อ๋อเนี่ย คือเฮ็ดดีแท้ โปรไฟล์ใบผู้ใบขับขี่ใบขับขี่ก็ใส่ในนี่เลยตัวนี้
โปรไฟล์ผู้ขับขี่บ่แม่นใบขับขี่
โอ้ ดีแหละแค่คำเดียวก็ผิดแล้วพี่น้องไป เฮ็ดให้ ข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงได้เลย
บ่ที่แรกตั้งท่าว่าสิมาเอาไปเพราะว่ารถอ้ายบ่ทันได้แล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดนี้เรามัน เขามันได้รถพอดี
อืม
ก็เลยไปกองกันอยู่บ่มีหม้องจอดเลยบัดนี้
เอ้ายังหยังจอดไว้ เออเอาผ้าคลุมเอา ซื้อผ้าคลุม
มันจอดอยู่สองคันแต่มันบ่มีหม้องยาง
บ้า
แม่นปะ
แต่อ้อมไปหันตัวอ้อมไปหันอ้อมไปหันตัวยางไม่ยางพ้นยาง จอดไว้
รับแขกไหม
รับแขกกันเด้อ
รับแขก
นั่งซะนี่แหละพี่น้อง งามแหละพี่น้องโชเฟอร์ก็รอ เงินกระทุนหอมตัวนี้ สีขาว ความขยันของเขาล่ะพี่น้อง กำลังตื่น ว่า
น้องพอดีน้องมาจากไอ้นี่ไงเขาจะขอถ่ายรูปด้วย
อ๋อ ได้ค่ะ 6873จะจอดของน้ำดูอะไรล่ะ เต้ <laughs> เลยบ่ล่ะคันนี้ไปติ อ๋อไม่มีคนขับ คันนี้เลยบ่ไป อ้าลงอยู่แล้วเจ้า เออใครเราเขาได้ไปนั่งแล้ว ฮะเอาคันขาว
เจ้าถามว่าอะไรตอบที่อยู่เนี่ย
<laughs> สรุปเราไปว่า
เอาลงอยู่บนทางนั้น บอกโทรศัพท์
เออ
ลง ในแอป
ไม่มี900
เออ900ก็ได้